ระบบนิเวศมีอยู่ทุกหนทุกแห่งทั่วโลก มีมากมายหลายระบบ แต่ละระบบมีขนาดเล็กใหญ่สลับซับซ้อนแตกต่างกันไป โลกของเราจัดเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุด เรียกว่าโลกของสิ่งมีชีวิต หนึ่ง ระดับสปีชีส์ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ จากการศึกษาคือนกกระยาง ซึ่งนกกระยางเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จึงต้องหาอาหารตามระบบนิเวศต่างๆ ระดับ population หรือระดับประชากร เป็นประชากรของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน หรือสปีชีส์เดียวกัน ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่และช่วงเวลาเดียวกัน จากการศึกษาส่วนใหญ่ นกกระยางจะอยู่รวมกันเป็นฝูง เพื่อหาอาหารในการดำรงชีวิต สาม ระดับ community หรือระดับกลุ่มสิ่งมีชีวิต ประชากรของสิ่งมีชีวิตหลายชนิด ที่อยู่ร่วมกัน อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน มีความสัมพันธ์กัน ทั้งทางตรงและทางอ้อม จากการศึกษาในพื้นที่บริเวณทุ่งนา มีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดได้แก่ นกกระยาง นกเอี้ยง มด ผีเสื้อ และบัว ซึ่งมีความสัมพันธ์กันทางระบบนิเวศ สี่ ระดับ Ecosystem หรือระดับระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมในแหล่งที่อยู่เดียวกัน ซึ่งจากการศึกษาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมบริเวณทุ่งนา และสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ระดับ Landscape หรือระดับภูมิทัศน์ ในบริเวณนี้เป็นพื้นที่ราบ มีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นบริเวณที่ชาวบ้านทำการเกษตร รวมไปถึงระดับไบโอม และระดับไบโอสเฟียร์